เอฟ ซี แม่น้องเอาของไปฝากอันสร้างที่เฮ็ด งานอันสร้างบ้านให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วบัดนี้กลับมาฮอดบ้านเฝ้ามาเบิง เจ้าเจ้าเจ้าเบนเนาะแม่น้องใส่แม่น้องขอตั้งชื่อให้แล้วว่ามี เอฟ ซี บางคนว่าให้ตั้งชื่อว่าเจ้านำโชคบางคนว่าให้ตั้งว่าเจ้าเบนพอเราเกิดอยู่ในรถเบนแม่น้องก็เลยสิเอาสองชื่อบวกกัน แม่น้องสิตั้งชื่อให้เล่าว่าเจ้าเบนนำโชคนี่เด้อ บัดที่นี่แม่น้องตัดสินใจว่าสิเลี้ยงเพิ่นแล้วแต่ว่าแม่น้องบ่เคยเลี้ยงสัตว์บ่เคยเลี้ยงแมวเด้อ เอฟ ซี แม่น้องมักปลูกต้นไม้แต่ว่าเลี้ยงสัตว์แม่น้องบ่เคยเลี้ยงแม่น้องก็เลยสิเอาเจ้าเบนนำโชคนี่ไปฝากให้คุณหมอเลี้ยงก่อนให้เพิ่นแข็งแรง สักก่อนแม่น้องถึงสิเอากลับมาไว้บ้านเด้อค่ะ เอฟ ซี แล้วโตนเล่าเพราะว่าแม่น้องย่านเล่าตายแม้เพราะว่าเฮาบ่มีความรู้เนาะ เราสิกินนมแบบใดเราสิอยู่จังไหนเราน้อยแม่ค่ะ เอฟ ซี แม่น้องเลยสิเอาไป ฝากคุณหมอเพิ่นดูแลให้จัก ระยะหนึ่งเราเฮาจังสิเอากลับมาไว้เนาะแม่เพิ่นกลับมาคลอดไว้เราบัดนี้เพิ่นกลับไปแม่น้องก็เลี้ยงเพิ่นบ่เป็น เอาสิล่ะเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าคันแม่น้องเลี้ยงแม่น้องย่าน คือดูแลเพิ่นบ่เป็นเนาะ เอาไปฝากหมอไว้สักระยะเราเฮาจังเอาเรากลับมาเบิ่งแน่เราสิหิวนมเราแม่น้องเฝ้ากลับมาเพราะว่าเอาของไปฝากทางมันนี่เฝ้าพาเราไปแม่น้องย่านโดน คุณแม่เราอดอันอ่อนแรงเหรอแม่ค่ะนี่แม่ไปไปไปเข้า ไปไปเดี๋ยวไปพ้อกัน พุละไปพ้อกันบ่หมอเอาไปฝากหมอพุละเด้อ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเด้อ แล้วตัวเราเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาเราไปฝากหมอ แม่เขาไม่รู้ไปไหน เราไม่รู้ว่าแม่เขาไปไหนเราก็กลัวเขาตาย
เอ่อ เดี๋ยวอันนี้เรากรอกประวัติให้หน่อย แต่ว่าอันนี้จะเข้าไปในห้องด้วยไม่ได้
ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ เอฟ ซี แม่หนองผ้าน้องเบ้นนำโชคมาไหวกับคุณหมอเหรอเด้อเพราะว่า แม่หนองบ่เคยเลี้ยงแม่หนองย่าน ดูแลเขาไม่ดีก็เลยมาฝากคุณหมอไว้นะคะอยู่กับคุณหมอแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่หนองสิอัปเดต อาการหรืออ่าความเป็นอยู่ให้ดูอีกทีนึงฝากไว้กับคุณหมอก่อนเบื้องต้นนะคะเพราะว่า แม่หนองกลัวดูแลน้องไม่ดีค่ะ น้องเบนนำโชค bye bye เอฟ ซี หน่อย
อือฮึ
น้องเบนนำโชค bye bye เอฟ
เนี่ยครับคือคือเขาเด็กเขาเด็กมากครับผมถ้า
ซีหน่อย เขาเด็กมากค่ะ
ถ้าดูแลไม่ดีกว่าครับเนี่ย
ใช่ใช่
สารกยังไม่ออกเลย
ค่ะตาก็ยังไม่ลืมเลยนะคะทุกคน
นะ เอ้ยไม่
แม่หนองฝากไว้กับหมอก่อนเนาะ <laughs> ฝากไว้กับหมอก่อนนะน้องเบนนำโชค
อ่า
bye bye เอา bye bye เอฟ ซี หน่อยน้องเบน
อือฮึ
น้องเบนนำโชค bye bye เอฟ ซี หน่อย อุ้ยน่ารักมาก เอฟ ซี ดู เอฟ ซี แม่หน่องเอาน้องเบ้นนำโชคมาฝากไว้กับคุณหมอเราเด้อ น้องเบ้นนำโชคปลอดภัยแล้ว เพราะว่าเขาเขาเพิ่งแรกเกิดเนาะค่ะ เอฟ ซี คือแม่เขามาคลอดเราบ่รู้ไปใส่แม่หน่องก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยเพราะแม่หน่องอะบ่เคยเลี้ยงสัตว์บ่เคยเลี้ยงแมว ก็เลยนำมาฝากไว้กับคุณหมอก่อน แล้วก็ค่อยมาอัปเดตอาการให้น้องแข็งแรงก่อน เข้าจังหวะกันไหมเดี๋ยวจังมารับน้องกลับบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้แม่หน่องสิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวตลาดนะคะ ไปชมตลาดจ้า เจอกันที่ตลาดนะแม่หน่องสิพาไปซื้อของกิน พาไปเที่ยวจ้ะมามามาไปซื้อแล้วกินกันแบบที่นี่ ทำภารกิจเสร็จแล้วไปตลาดหาซื้อของกินบ๊ายบาย